โอเคครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเกม Minecraft นะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะ โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมสอนเฉยๆ อันนี้สำหรับคนเล่น 0.16 นะ แล้วก็เล่นไม่เป็นนะ เป็นหวัดด้วย แย่สุดๆ โอเคครับ มันก็นานแบบนี้แหละ ขออภัยด้วยนะ ทำไมนานจังวะ นานมากเลยครับ ขออภัย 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 ซ้ายขวา ขออภัยนะ ขอตัดคลิปเลยนะ เสียงมันรบกวนนะ โอเคครับ ก็มาแล้วนะครับผม กดเพลย์นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกนะ ใครที่ขึ้นแบบหน้าจอแบบอะไรแบบไม่ขึ้นหน้าจอแบบเนี้ยเป็นหน้าจอเล็กๆนะ โอเคครับ ก็ให้กดผิดนะ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะ กดเพลย์เลยครับ โอเคครับ ผมจะสอนสร้างเซิร์ฟนะครับสำหรับ 0.16 นะ กดตรงนี้ ตรงกลางเนี่ยนะ โอเคครับ อันนี้เป็นโหมดอมตะนะครับ ข้างล่างที่มี CRE อะไรเนี่ย เป็นโหมดมีชีวิตเอาตัวรอดนะ โอเคครับ ผมก็จะสอนเป็นโหมดอมตะนะคะ โอเค กด CREATE อะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ จะบอกนะวันนี้ อันนี้นานอีกแล้วนะ นานแท้ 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 โอ้ มาแล้วครับ โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นแบบนี้เหรอ โอเค บางคนก็จะไปเกิดในน้ำนะ บางคนก็จะเกิดอยู่ในป่า บางคนก็จะเกิดในต้นไม้นี้เลยก็ได้เป็นได้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรจะสอนมากหรอก โอเคครับ ผมจะสอนเดินหน้าเดินหลังนะครับ ทุกคนก็อาจจะเป็น ไอ้ตรงกลางนี่เป็นนั่งนั่งเนี่ย ตรงกลางกดสองที กดเร็วๆอะ ตึ๊บตึ๊บ นั่นแหละ สองที แล้วก็นั่งมันก็จะเดินช้านะครับ ผมจะทำให้ดูนะ แล้วมันก็จะไม่ตกบล็อกด้วยนะ ไม่รู้สาเหตุใด เนี่ยครับ มันไม่ตกบล็อกขนาดเนี่ย ผมเดินเนี่ยมันไม่ตกบล็อก แล้วใครอยากให้หายก็กด สองครั้งอีกทีนะสองครั้งเร็วๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนครับขอร้องกันเลยนะ โอเคครับ ผมขี้เกียจตัดไม้ละ ผมจะ ตัด เอ้ย จะพูดว่าอะไรดีอะ กดตรงสามจุดนี้ กดตรงนี้ แล้วก็มันจะมีรูปแบบเนี้ย รูปที่ผมกดอยู่เนี่ย แล้วก็กดตรงมันตรงเนี้ย โอเค แล้วก็กดตรงหนึ่งคูณเนี่ยแหละ โอเคครับ แล้วก็จะได้กล่องคราฟมาแล้ว ก่อนอื่นต้องตีไม้แล้วก็ไปคราฟไม้ก่อนนะครับ แค่นี้ทุกคนก็น่าจะเป็นแล้วมั้งอ๋อวิธีกลับไปหน้าแรกเริ่มต้นเลยนะครับ กดย้อนกลับ โอเคครับ แล้วก็กดอันสุดท้ายล่างสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นั่นนั่นนั่นโอ้เครื่องกูมันแหลกจริงๆเว้ย แหลกจริงๆเว้ย ผ่านไป8 ล้านชั่วโมง ทุย โอเคครับ กดตรงนี้แล้วมันก็จะ เริ่มเลยนะ โอเคครับแล้วผมก็ขอ จบคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายด้วยนะครับ ลาไปก่อน อ้าว มาเลย โอเคครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ